สวัสดีครับ วันนี้มากันค่ำเลยนะครับ ประกอบงานกว่าจะเสร็จนะครับ วันนี้หลายชุดหลายชุดจริงๆฮะ ดูนะฮะเรากำลังเร่งประกอบงานกันอยู่นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูชุดที่จะติดตั้งวันพรุ่งนี้ฮะ มี 2 คิวครับ มาดูชุดนี้ครับ FC กทมครับ ชุด 29,900 บาทครับ ติดตั้งใน All New D Max Cab ครับ 12 นิ้วตู้ฟาดฮะ แผงประตูหน้าเป็นแผงใหญ่นะครับ ครึ่งท่อน 8844 ฮะ แผงหลัง 8844 เช่นเคยครับ Power 3 ตัวนะครับ Power ตัวแรกนะครับขับแผงประตูเลยนะครับ4 Channel ฮะ โอเคครับ ตามมาที่แผงหลังประกอบไปด้วย Power VR Pro นะฮะ 419 ฮะขับ 8888 4444 แผงหลังนะครับ สำรองไฟด้วย คา X ครับ 1 ล้านไมโครฟารัดนะฮะ ไม่ผิดหวังครับ VR Pro ตัวใหญ่ขับ sub 12 นิ้วนะฮะ 180 ครับ ในตู้ฟาดฮะ แม่เหล็ก 2 ก้อนนะฮะ เป็นโครงหล่อฮะ ในระบบก็จะประกอบด้วย preamp อีก 7 band นะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ไม่ตั้งเรียงให้ดูเป็นอันว่ารู้กันนะครับ งานสวยเสียงดีครับ โอเคนะฮะ ชุดนี้เตรียมตัวติดตั้งพรุ่งนี้ฮะ Isuzu D-Max All New นะฮะ Cab นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามรับชมนะฮะ ลงรถจริงพรุ่งนี้ฮะ ไฟในตู้ก็ยังคงเปลี่ยนสีได้นะครับ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวฮะ 4 นิ้วใช้เป็น warm white นะฮะ วงใหญ่ใช้เป็นสีชมพูครับ โอเคนะฮะ งานสวยๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป แป๊บเดียวครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ